มาลาเต สวัสดีค่ะ Hei pasa. Äiti menee, kohta äiti hakee teille. รองเท้าแม่นะ Äiti menee, sitten menee jäätelö. ซันตู สวัสดีครับลูก
Kauanko äitillä kestää?
Varmaan 4 ja 5 minuuttia.
Äiti. Äiti.
Mitä se on?
Ai se, mut se fysio.
Sitten äiti hakee teille.
Kauan kestää?
4 ja 5 minuuttia noin, tai puoli tuntia. Joo. Huoli no, สวัสดีค่ะ ไปตามนัดจ้ะ บ่ได้อยากไปเด้อ แต่ก็ไปเนาะ แต่ก็ไป ไปโรงพยาบาลน้อย อนามัยแหละ ซ้ำโรงพยาบาลละ ค่อยมาเอาลูกแล้วจากกายภาพบำบัด ไปอาทิตย์ละครั้งจ้ะ เอ้ยเนาะ ไปอาทิตย์ละเทื่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็บ่อยากไปดอก แต่ว่าตารางเขาให้จั่งซี้เนาะ เขาดูแลเฮาต่อเนื่อง เขาดูแลแล้วก็เขาเอิ้นว่าหยัง ประเมินผลจั่งซี้นะ เก็บข้อมูลแล้วก็ประเมินผลว่า ทำงานไม่ได้ ทำงานหนักบ่ได้จั่งซี้นะ แต่ก็ภาวนาหาละ มื้อนี้กายภาพบำบัด 45 นาที เสียตังค์ทุกครั้งนะคะ ไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะว่ากิน เขาเอิ้นว่าหยัง ใช้เงินผู้ป่วยจั่งซี้นะ อยู่ในการดูแลของเขา อยู่ในการดูแลของคณะแพทย์ว่าซั่น และกายภาพบำบัด แต่เฮ็ดงานได้บ่ได้ก็อยู่ที่ใบคุณหมอ อยู่ที่ใบคุณหมออย่างเดียวเลย ถ้าคุณหมอประเมินผลแล้วว่าทำงานไม่ได้ก็ต้องหาเฮ็ดแนวอื่น อาจจะไปเรียนหนังสือ เรียนตอนเฒ่า อยู่นี่เรียนบ่มีขอบเขต บ่มีอายุ เรียนได้หมด ก็บ่ไกลดอก ถ้าปั่นจักรยานข้อยก็บ่สู้แล้ว ข้อยย้านจักรยานไปลงไปล้มไปถลงถลก ก็สิยากอีก สวัสดีค่ะ บ่ค่อยไลฟ์ดอก ในเพจ ไลฟ์แต่ในยูทูบ ไปอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์หน้าก็ไป อาทิตย์ต่อไปก็ไป ไปตรวจมะเร็ง เมื่อเขาป่วยแล้วเขาก็สิเช็คนู่นเช็คนี่ อ้าว คุณยังไม่ได้ตรวจอันนี้ อันนั้นยังไม่ได้ตรวจ เขาก็เบิ่งเนาะ มีข้อมูล คนไข้จั่งซี้นะ แต่ตอนนี้สุขภาพข้อยก็ดีอยู่ แต่ไม่ได้ 100% ไปทำงานอาชีพเก่าบ่ได้แล้ว ทำความสะอาดจ้ะ ไปนวดก็นวดไม่ได้แล้ว เพราะว่าคอเฮาไปก้มๆ เงยๆ บ่ได้เนาะ ทำงานหนักบ่ได้แล้วล่ะ เบิ่งก็เบิ่งฮู้เจ้าของอยู่ แต่ก็ภาวนาให้มันหายแหละ ใช้ชีวิตคนเฮ็ดงาน อย่าเฮ็ดงานเด้ ประเมินผลจนเดือน 8 น่ะ ผลออกว่าต่อ เป็นคนป่วยต่อจั่งใดจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้ามันโดนหลายข้อยอาจจะไปขอเรียนจั่งซี้นะ ขอเรียนก็บ่แม่นได้เงินเพิ่มเด้ ก็ได้ส่ำเงินผู้ป่วยนั่นแหละ ไปเรียนดีกว่า มื้อหนึ่งมันจั่งบ่ได้แบบฟุ้งซ่าน เบิ่งก่อนว่าไหวแค่ไหน หม่องเก่าจ้ะ โรงพยาบาลน้อย โรงพยาบาลใหญ่น่ะ ตรง ถ้ามีนัดเอ็กซเรย์ก็ แต่เอ็กซเรย์เขาบ่พร่ำเพรื่อดอก แต่อาจจะมีนัดกับคุณหมออีกจั่งซี้นะ ทางนี้เขาจะจองให้เด้ ข้อยบ่ได้จองโรงพยาบาลใหญ่ ทางนี้หมอโรงพยาบาลน้อย หมอโรงพยาบาลเล็ก เดี๋ยวเขาจัดแจงตารางให้ แล้วก็ยันไปถืกทะเบียนรถเขาเจ้า หันหนีกัน ถ่ายหยังก็บ่ได้ บ่แม่นบ่อยากถ่าย แต่มันถ่ายบ่ได้ เฮาฮู้เนาะ เรารู้ว่าควรถ่ายได้แค่ไหนสินะ โอ้ยนะ ก็จะเดินไป ตรงนี้จอดรถฟรีไปจอดหน้าโรงพยาบาลบ่ได้เพราะว่ามีหม่องจอดมันเขาเจ้าซ่อมตึกนะ ซ่อมตรงซ่อมตึก หน้ากากค่อยไปใส่ เออหน้ากากที่เป็นตะเป็นโรคค่ะนะ หน้ากาก มาทุกอาทิตย์เลย บ่โรงพยาบาลน้อยกับโรงพยาบาลใหญ่บ่แม่นว่าอยู่ดีข่อยป่วยโทรมาเด้ มันมีตารางเขาดูแลเราจั่งซี้นะต่อเนื่องอยู่ เคินมันยังดูแลแล้วก็ ประเมินผลสินะ ประเมินผลคนไข้ว่า ทำงานได้บ่เฮ็ดบ่ได้ก็คือต้องใช้เงินคนป่วยตลอดหรือว่าจักเดือนจักเดือน อ้อย ใส่ เบรกมือไปรถสิไหลใส่เขาเด้อ อากาศเริ่มร้อนแล้วแต่ก็ ลม45 นาที กายภาพบำบัด บ่มาบ่ได้เด้มาก็เสียเงินเด้เขาก็จะถามว่าทำไมไม่มาตามตรงเวลาเพราะคุณอยู่ในการประเมินผลเลย โอ้ยหนาว ก็ว่ามันร้อนว่ามีแดดนะ ซึ่งได้หนาวไหม มาทุกครั้งมีบิลตามไปที่บ้านทุกครั้ง ที่นี่เขาบ่ได้จ่ายเงินสดเด้ ต้องผ่านระบบ เขา อาสิยกคิดแต่แลสูงแท้ เดี๋ยวไปเห็นอีหยังเนาะ ทำไมมืดจังเลยอ่ะ ลมแห้ง เดี๋ยวไปเห็นดอก หน้าจอคือมืดลงมืดลง แบตจะหมดบ่ สวัสดีค่ะ ลมแห้ง บ่ฮ้อนเด้อมีแดดอยู่แต่บ่ฮ้อน ไม่ร้อนจ้า โอ้ย มีคนย่างมาแล้ว มีคนย่างมาแล้วต้องหันหน้า โทรศัพท์ออก บ่เห็นตัวหนังสือดอก มันดำไปเบิดหน้าจอโทรศัพท์ ทางนั้นปราสาท สุสาน เว้าซะเป็นตาย้านเลย สุสาน ทางนั้นสุสาน ทางนี้โรงพยาบาล โอ้ จั่งใดเขาเหลียวไปเห็นอิหยัง มันมืดไปหมดจอโทรศัพท์ แต่ถ้าเข้าไปข้างในแล้วเขาก็จะวาง เขาก็จะปิดโทรศัพท์นะ หม่องนี้เขาซ่อม มันยังบ่มีหม่องจอดนะ ได้เวลาไป อุ้ย มันมีกล้องว่าซั่น เขาบอกว่าตรงนี้มีกล้อง สิได้เซาเว้าเด้อจ้า เพราะว่า ย้านเขาฮ้าย ย้านเขาจับ <coughs> ดอกไม้ เห็นบ่ ข้อยทาครีมกันแดด ให้มันแหล่เร็ว กันแดดแต่ยังแล่นะคะ เพราะว่าหม่องนี้มันบ่มีหม่องจอดรถนะ เขาเจ้าซ่อมแซมตึก ซ่อมแซมหม่องจอดรถ หม่องโรงพยาบาลน้อยมันบ่มีหม่องจอด ยังบ่มีเห็ดจ้า เห็ดยังบ่ขึ้น เห็ดไอ้ดำๆ นั่น เห็ดสมองนั่น มันขึ้นเป็นป่าใหญ่ๆ พุ้นน่ะ บ่ได้ไปป่าดอก มันยังบ่มีเห็ดน่ะ สิไปเก็บเห็ดจั่งใด เซาเด้อ เซาเด้อ รถมารถไป อยู่บ้านเมืองนี่เขา เราต้องรู้กฎเขา สิมาถ่ายซี้ซั้วบ่ได้เด้อจ้ะ เขาย่างเข้าไปข้างในแล้ว นี่หม่องนี้เขามีกล้อง หม่องนี้เขาห้ามใกล้ เห็นไหม หม่องก่อสร้างเท่านี้แล้วจ้ะ เข้าไปหาคุณหมอก่อน